สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่อง ถุงเงินพารวย คลิปนี้จะพาไปตามแนวทางของอาจารย์นะคะ ของปู่ศรีสะเกษเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางปู่ศรีสะเกษงวดวันที่1ที่ผ่านมา เข้าล่างตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะเข้าล่างเด้อค่ะ เลขเพื่อนเป็นเลขล่างและเข่าล่างเนาะค่ะเนาะเข่าตกกลับเพื่อนให้23ออก32เนาะค่ะ ตามให้แล้วเนาะค่ะเนาะได้มาแล้วนะคะ
ซื้อพี่กระเป๋าซื้อเสียขาบ่ กระเป๋าผู้ใดละมีด้วยล่ะ เอากระเป๋าใส่พอมีคลิปอาฟาวานะ ของขวัญคนน้อยโพด
ตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะ ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ เด้อเพิ่นให้มาถึงเลขเด่นเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาเขาเลขเด่นเลยเด้อค่ะ เข้าเลขเด่นนะคะ เขาทั้งเด่นทั้งนั้นเนาะเนาะเอาค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะเนี่ยงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ เด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข่าเนาะค่ะ เข้าที่23เพิ่นให้ล่างเลยเนาะค่ะเนาะล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว เข้าที่23แต่ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นเนาะค่ะเน้น53ตรงๆแต่ไม่เข้าเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นจริงๆกลับด้วยนะคะ เลขเพิ่นกลับน้ำนะคะเพิ่นเข้าที่23เนาะค่ะเนาะมันออก32เนาะค่ะเนาะวันนี้คืองวดเก่าเด้อค่ะเด้อ เป็นงวดเก่าเด้อค่ะเบิ่งดีๆเด้อ เก่านะคะของงวดวันที่นี่เนาะค่ะเนาะได้มาแล้วเนาะค่ะตามให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของ ปู่ศรีสะเกษกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเด้อค่ะเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางนี้ถุงเงินพารวยขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณปู่ศรีสะเกษนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณนะคะที่ตัวเลขแนวทาง ได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาแล้วนะคะตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสะเกษเพิ่นให้คือเก่าเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจับคู่ให้เนาะค่ะเดี๋ยวจับคู่ให้นะคะ ประกบให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจับคู่ให้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวจับคู่ให้เนาะ เลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะเลขเด่นวันเสาร์เด้อค่ะเด้อเลขเด่นวันเสาร์เพิ่นเด่น0เด่น3เด่น6เนาะค่ะเนาะ เด่น0เด่น3เด่น6เนาะค่ะหน่วยล่างเด้อค่ะหน่วยล่างเพิ่นให้4กับ5นะคะ หน่วยล่างให้4กับ5ประกบคู่ให้เนาะค่ะประกบคู่นะคะ
มันได้เล่นไพ่บ่ ฮะ อันนี้ไพ่มันเป็นที่ละ ไพ่เล่นแก มันลอยบ่ตะวะ
เดี๋ยวประกบคู่ให้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะล่างอย่างเดียวกลับด้วยนะคะล่างอย่างเดียวกลับด้วยเด้อตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสะเกษนะคะ อากาศดีเนาะค่ะเนาะมาถ่ายอยู่หน้าบ้าน ล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะ04 05 14 15เด้อค่ะแนวทางของปู่ศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทางปู่ศรีสะเกษ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะผู้ใดรออยู่เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะล่างอย่างเดียวนะคะแนวทางของปู่ศรีสะเกษเด้อค่ะ แดดส่องบ่ท่านผู้ชมนั่งอยู่หน้าบ้านเด้อค่ะเด้อนั่งอยู่สนามหญ้า เห็นบรรยากาศดีเนาะค่ะเด็กน้อยแล่นเล่นก็เลยมาตั้งโต๊ะ กลับด้วยเด้อค่ะเด้อแนวทางปู่ศรีสะเกษเด้อค่ะแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ โอ้ลมแฮงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะแคปแล้วเนาะค่ะเนาะมีเงาด้วยนี่ มีเงานิดนึงนะคะแคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปู่ศรีสะเกษนะคะเข่าเนาะค่ะเนาะดูดีๆนะคะเข่า23เนาะค่ะ23เข้าตัวกลับนะคะงวดนี้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาค่ะก็ได้ตัวเลขแนวทางของปู่ศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้แนวทางของปู่ศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปจะเป็นตัวเลขแนวทางของไม่ลองไม่รู้เด้อค่ะไม่ลองไม่รู้ก็สุดยอดมากเลยเด้อค่ะคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่เดือนนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงนะคะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปนี้นะคะไม่ลองไม่รู้นะคะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเลขผู้ใดบ่เข้าก็ตามคือเก่าเนาะค่ะ ผู้ใดเข้าบ่เข้าก็ตามคือเก่า สู้กันไหมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดสอบบ่ผ่านสอบบ่ได้ก็สู้กันไหมเนาะค่ะ เอาค่ะ ถุงเงินพารวยก็จะ เว้าให้ได้ฮอด8 นาทีของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเว้าให้ฮอด8 นาทีของเพิ่นท่านผู้ชมก็เบิ่งแค่ตัวเลขแนวทางถุงเงินพารวยก็จะ พาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็จะเว้าไปให้ฮอด8 นาทีของเพิ่นเนาะค่ะ เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมหลังจากเบิ่งตัวเลขแนวทาง ไปแล้วก็ ถุงเงินพารวยก็ขอให้เว้าได้ฮอด8 นาที10 นาทีของเพิ่นเนาะค่ะ ตามกฎของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดกะเบิ่งแค่ตัวเลขแนวทางกะหยุดก็ได้เนาะค่ะถุงเงินพารวยก็ขอเว้าให้ฮอดเวลาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาทงไฮทงนาคือเก่าเนาะค่ะ มาเอาหญ้าให้งัวเนาะค่ะ เอาเฟียงช่วงนี้เขากำลังเกี่ยวข้าว ค่ะจะได้ เฟียงอันไม้ให้งัวอยู่เนาะค่ะเนาะพอดีพ่อใหญ่บ่อยู่เนาะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นอัน ไปไอ โรงงานอ้อยเนาะค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนโรงงานอ้อยก็เปิดแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ไปอบรมไปประชุมเนาะค่ะ ไปประชุมชาวไร่อ้อยนำเขา อยู่โรงงานอ้อยบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาเอา เฟียงให้เพิ่นเนาะค่ะ มาเบิ่งงัวแทนพ่อใหญ่ ให้ FC นี่ละ เพื่อนของถุงเงินพารวยก็มีนั่นนี่ละค่ะเนี่ย <laughs> งัวน้อย อย่าเลือกกินเด้อห้ามเลือกกิน เลือกกินบ่ได้เด้ เข้าใจบ่ห้ามเลือกกิน เลือกกินบ่ได้ กินไปก่อน เอาเนาะค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพรให้ FC ที่เขามาเบิ่งช่องถุงเงินพารวย ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีโชคดีในแนวทางเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีตัวเลขดีๆ ตัวเลขแม่นๆเนาะค่ะ ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ 0946528893 เนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ